สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายพิเศษที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตา และทิศทางความเป็นไปของทั้ง 12 ลัคนาราศี โดยจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นเกณฑ์ในการดูการโคจรของดวงดาวนะครับ ทั้งนี้จะเป็นการโฟกัสไปที่การโคจรของดวงดาวใหญ่เป็นหลัก เพื่อให้ท่านผู้ชมสามารถใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ และสามารถใช้วางแผนชีวิตในปีหน้าได้นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ราศีตุลมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีและเป็นราศีธาตุลม ในปีนี้ชาวราศีตุลเป็นปีที่ต้องฝ่าฟัน และเป็นปีแห่งการเรียนรู้ในการปรับตัวจึงจะพบกับความสำเร็จนะครับ ท่านมีเกณฑ์จะได้เจอสิ่งใหม่ๆในเรื่องการงานและการใช้ชีวิต การที่จะก้าวสู่ความสำเร็จตามใจที่ต้องการปรารถนานั้น ชาวราศีตุลต้องบุกเบิกและต่อสู้เป็นอย่างมาก ในเรื่องงานเริ่มปีใหม่มา ชาวราศีตุลยังมีทิศทางในเรื่องการงานที่ดีนะครับ แต่พอเข้าสู่เดือนเมษายน ท่านต้องลุยอย่างเต็มกำลัง เพราะมีเกณฑ์จะต้องเหนื่อยยากมากกว่าเดิม ท่านควรใช้ความสุขุมและใจเย็น ควรมีการวางแผนทั้งเรื่องชีวิตการงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน มีเกณฑ์อาจจะได้เจอเรื่องยากๆ และอาจจะต้องแก้ไขปัญหามากขึ้นในปีหน้านะครับ แต่ด้วยอิทธิพลของราหูที่ย้ายเข้ามาเล็งลัคนาหลังเดือนมีนาคมปี 65 ในด้านที่ดีก็คือ ท่านจะได้อิทธิพลของราหู คือไหวพริบและการเอาตัวรอด ท่านจะสามารถพลิกแพลงแก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อีกด้านหนึ่งก็อาจจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างอย่างรวดเร็วและฉับพลัน ในเรื่องการงาน หากท่านไม่เปลี่ยนไม่ย้ายงาน อาจจะต้องมีเกณฑ์ออกจากงานแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้นะครับ แต่ในเรื่องร้ายมักจะมีเรื่องดีๆแฝงอยู่ เพราะบางท่านก็มีโอกาสได้เริ่มต้นธุรกิจเป็นของตัวเอง ได้ค้นพบเส้นทางใหม่ๆ ที่ท่านจะต้องเรียนรู้และฝ่าฟันจนสำเร็จในที่สุดนะครับ เรื่องการเงินการทอง มีเกณฑ์จะได้โชค และมีจังหวะของการตั้งหลักเพื่อสร้างความมั่นคง ดาวเสาร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีในภพพันธุ ท่านจะมีการวางแผน วางรากฐานให้กับชีวิต แต่หากท่านไม่วางแผนก็อาจจะมีเรื่องหนี้สินเกิดขึ้นได้นะครับ หรืออีกความหมายหนึ่ง ท่านมีเกณฑ์ในการสร้างบ้านซื้อรถ หรือได้อสังหาริมทรัพย์ชิ้นใหญ่ เรื่องความรักในปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ท่านที่ยังโสดอาจได้เจอคนที่แตกต่างกัน ทั้งเชื้อชาติอายุหรือความเชื่อ ซึ่งต้องใช้เวลาในการเรียนรู้และปรับตัวกันไปนะครับ หากท่านเพิ่งคบหาดูใจ หรือดูใจกันยังไม่ถึง 3 ปี ก็อาจจะมีเกณฑ์ในการหึงหวงเข้ามารบกวนจิตใจ ถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ และมีโอกาสจะมีปัญหาจากมือที่ 3 ก็เป็นได้ครับ ลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิก มีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีและเป็นราศีธาตุน้ำนะครับ ชาวราศีพิจิกจึงเป็นผู้ที่มีความสนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต่อผู้คนรอบข้าง เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจต่อผู้พบเห็น เป็นนักสู้ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรค ในปีนี้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกจะหลุดพ้นจากการครอบงำของราหู ในเดือนเมษายนปี 65 นี้ เตรียมตัวมีโอกาสรับทรัพย์นะครับ ไม่เช่นนั้นท่านก็จะได้พัฒนาชีวิตไปสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง การงานจะมีความก้าวหน้า อุปสรรคที่เคยมีมาก็จะทุเลาเบาบางลง ท่านที่การงานเคยแย่มาก่อน ก็มีโอกาสจะได้งานใหม่ที่ดีกว่า จะได้เริ่มต้นงานใหม่ หรือมีความรับผิดชอบใหม่ๆ เป็นการต่อยอดความก้าวหน้าในงานอาชีพของตัวเอง บางท่านอาจได้สร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมาในช่วงปีนี้ หรือท่านที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว หากอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมหรือเป็นการขยับขยาย ก็จะมีโอกาสได้ทำ ได้รับผิดชอบสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับ บางท่านอาจได้ลูกค้าใหม่ๆ หรือมีโอกาสได้แตกลายสินค้าตัวใหม่ก็เป็นได้เช่นกันครับ ท่านที่ยังอยู่ในวัยเรียนหรือกำลังมองหาจังหวะในการพัฒนาทักษะและความรู้ของตนเอง จะมีโอกาสได้เรียนรู้ศาสตร์ที่มีประโยชน์ จะได้ต่อยอดความรู้ของท่านออกไปได้ดีเลยนะครับ ดวงในเรื่องการเงินในปีนี้ ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆ การเงินของท่านจะมีความมั่นคงเข้มแข็ง ท่านมีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรจากสิ่งที่ลงทุนเอาไว้ บางท่านอาจเกิดโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรืออีกในหนึ่ง ท่านอาจมีรายได้บางอย่างเข้ามาแบบไม่คาดฝัน ในเรื่องความรัก หลังวันที่ 30 มีนาคมปี 2565 ราหูจะโคจรย้ายออกจากเรือนปัตตนิ ทำให้ความรักของท่านหลุดพ้นจากการครอบงำ เหมือนเงามืดที่เคลื่อนออกไป เป็นราศีที่มีโอกาสดีในเรื่องของความรักเป็นอย่างมาก ความรักเก่าๆเดิมๆที่ไม่ดีต่อใจ มีแนวโน้มจะออกไปจากชีวิต หรืออีกในหนึ่ง หากท่านยังคงคบหากับคนเดิม ก็มีแนวโน้มที่คู่ของท่านจะกลับตัวกลับใจ ทำดีต่อท่านมากขึ้น หากไม่เช่นนั้น ก็จะมีเกณฑ์ได้เลิกรากันไป ซึ่งท่านก็จะได้เจอกับรักครั้งใหม่ที่มีความลงตัวมากกว่าเดิม ภาพรวมในเรื่องชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกในปี 2565 จึงนับว่าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ มีโอกาสจะได้หลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี และได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ ลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศี และเป็นราศีธาตุไฟนะครับ ชาวราศีธนูจึงมักเป็นคนที่ชอบแสวงหาความรู้ เป็นนักวางแผน เป็นคนช่างคิดและมีหลักการ เป็นคนที่เรียนรู้ได้ไวและตัดสินใจได้รวดเร็ว ปีนี้เป็นปีที่โดดเด่นของชาวลัคนาราศีธนู มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเข้ามาหลายเรื่องนะครับ ปีนี้ท่านจะสามารถลงหลักปักฐาน สร้างความมั่นคงและมั่งคั่งให้กับชีวิต ดวงดาวเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะหลังวันที่ 8 เมษายนไปแล้ว ดาวพฤหัสบดี ดาวประจำตัวของท่าน จะโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีในภพพันธุ ดาวประจำราศีมีความมั่นคงเข้มแข็ง ในด้านการทำงาน จะเป็นปีที่มีโอกาสในการลงทุน และท่านจะสามารถขยับขยายกิจการงานต่างๆได้เป็นอย่างดี นับเป็นจังหวะดีๆในปีนี้นะครับ ท่านจะมีความกล้าในการตัดสินใจ และมีเกณฑ์ในการตัดสินใจได้ถูกต้องซะด้วยนะครับ ปีนี้ชาวราศีธนูมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรหลายๆอย่างในเรื่องการงาน ท่านใดที่คิดจะเปลี่ยนงาน จะมีโอกาสได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม หรือหากท่านที่ทำงานเดิมอยู่แล้ว ก็มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะได้พบกับโอกาสดีๆ ท่านจะมีตัวช่วยในเรื่องการทำงานเข้ามา ผู้ใหญ่มีเกณฑ์จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือ บางท่านอาจมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานให้ดีขึ้น หรือได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมรอบตัวใหม่ ทำให้รู้สึกดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าใครที่กำลังวางแผนจะทำธุรกิจส่วนตัว หรือจะซื้อที่อยู่อาศัยใหม่ ก็ควรจะทำในปีนี้ได้เลยนะครับ ในเรื่องการเงินการทอง ปีนี้นับว่าเป็นจุดที่โดดเด่นมากปีหนึ่งนะครับ การเงินของชาวราศีธนูจะมีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม ท่านมีเกณฑ์ที่จะสามารถสร้างสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ได้ หรืออาจจะมีเงินเข้ามามากพอจนท่านสามารถคิดที่จะขยาย หรือเป็นการสร้างสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงมากขึ้นในอนาคต บางท่านจะมีความโชคดีในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ เช่นอาจจะขายที่ได้ มีแนวโน้มจะได้ปรับปรุงหรือขยับขยายที่อยู่อาศัยใหม่ การออกไปพบปะเจรจาทั้งหลายจะนำโชคลาภมาสู่ตัวท่าน และมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตด้วยนะครับ ความรัก ท่านที่ยังโสด จะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้ท่านได้ชุ่มชื่นหัวใจ ส่วนใครที่ความรักความสัมพันธ์ยังไม่คืบหน้าในปีที่ผ่านมา ปีนี้ก็น่าจะมีอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับ ท่านที่คาดหวังการแต่งงาน มีโอกาสจะได้แต่งงานในปีนี้เช่นกันนะครับ ส่วนท่านที่แต่งงานมีคู่ครองมานานแล้วและยังไม่มีบุตร ก็สามารถวางแผนมีบุตรในปีนี้ได้เช่นกันครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความโชคดีมีชัย เงินทองไหลมาเทมา คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ